สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย พี่น้องคะ ม่วนหลาย ม่วนหลาย หรือเมื่อยหลายคะนี่ <laughs> ม่วนหลายพี่น้อง เก็บบักพริกค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เดี๋ยวสาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเฮาเก็บบักพริกนะคะ พี่น้องคะ เป็นเก็บพริกดิบเด้อค่ะ เป็นพริกเขียวนะคะ ส่วนเพิ่นเก็บกันราคาจั่งใด เฮ็ดจั่งใดนั่น เดี๋ยวต้องไปสอบถามคุณพ่อ พ่อจอยเนาะ พุ้น เจ้าของแปลงนะคะ พุ้นพ่อจอยลาวอยู่พุ้น เดี๋ยวสิไปหาลาวก่อน ไปถ่ายบักอือมาแล้วพี่น้อง ถ่ายแตงโมลาวมาแล้ว แตงโมน้ำหมอกนะคะ บัดตานี้มาฮอดสวนพริกนะ สวนพริกจักไร่เนาะนี่พี่น้อง ดกดก บ่แม่นสิเก็บอยู่ 3 มื้อพุ้นบ่คะ จั่งสิแล้วนี่ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อจอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ยับมาแปลงปลูกบักพริกบัดตานี้
พู้นน่ะ อุ้ย พ่อจอยสิบอกหลาย
ย้ำให้ก่อน พ่อจอย บ้านหยังนะคะ
โอ้ย พ่อจอยบ้านทุ่งใต้ ตำบลหนองเลา อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี
จ้ะ คือแม่นปลูกซุอย่างแท้ละพ่อ
จักละ ก็เฮ็ดไปซะละพี่น้อง เฮ็ดเป็นตัวอย่างก็เบิ่งเอาหั่นละ เออ
จ้ะ ดกคักเนาะบักพริก โอ้ย พ่อคะ ปลูกบักพริกจักไร่อยู่นี่คะ
อยู่ประมาณ 3 ไร่นี่ละ คิดว่านี่
3 ไร่
คนเก็บเขาก็ว่า 3 ไร่อยู่
แม่นบ่คะ มื้อนี้จ้างพี่น้องเฮามาเก็บ
เออ แม่น
ค่ะ ประมาณจักคนคะนี่พ่อ
20 กว่าคน
20 กว่าคน
เออ
ป๊าด
ก็มีแต่ผู้เก็บเก่งๆ
ค่ะ
ผู้ละห้าถุงผ่านไปแล้ว คนงานก็
ค่ะ
มื้อหาเงินก็ได้มื้อละ 500 600 บ่ขาดดอกแต่ละมื้อก็
เพิ่นว่ามื้อนี้สิเอาผู้ละพันเด้พ่อ
สิได้ของเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นเก็บบ่เซาจักเทื่อ
ดกว่าซั่น ดกหลาย ดกหลาย
กินข้าวก็กินไผกินมันเด้ ไผอยากก็ไปกิน ไผบ่อยากก็เก็บอยู่ซั่นแหล้ว
แม่นบ่พ่อจ้ะ
เออ ดูคัก ผู้เก็บก็ได้
โอ้ย แต่พริกดกแฮง
เออ
จ้ะ
เก็บให้จังซี่ประจำ ก็ผู้เฮาปลูกผู้เฮาผลิต มันก็บ่เป็นตาขี้คร้านเด้
ค่ะ
เป็นตาเฮ็ดอยู่เด้เจ้า
ค่ะพ่อ
เออ
เอาเว้าสู่ฟังแหน่พ่อค่ะซั่น
เออ
ปลูกบักพริกนี่เขาเฮ็ดจังใดแหน่ เริ่มต้นเลยค่ะ ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
โอ้ย เริ่มต้น
จ้ะ
สิวางได้เลยเหรอ เริ่มต้น
ตั้งแต่กล้า
เตรียมดินกล้าเบี้ยซะแล้วกล้าใส่ถาดใส่หยังเตรียมไว้ซะแล้ว
ค่ะ จ้ะ จักมื้อพ่อเฮากล้าเบี้ยพริก
โอ้ ใช้เวลาโดนเติบผู้ใด
ประมาณ
เออ อาทิตย์หนึ่งงอก
จ้ะ
ก็เดือนกว่าๆ เดี๋ยวจั่งได้ออกปลูก
ค่ะ
ใช้เวลาโดนอยู่
เดือนกว่า
เดือนกว่า เดือนนี้ละ เอ้า เอาตีไปเดือนนี้ละ เดือน 5 มื้อ 10 มื้อ เฮาก็เริ่มปลูกแล้ว
ค่ะ
เฮาเตรียมดินเตรียมหยังให้พร้อม
เตรียมจังใดคะ ดิน
เตรียมคือไถ
ค่ะ
ปั่น
ค่ะ
ยกร่องตีแปลงไว้ เพราะเฮาปลูกที่ช่วงหน้าฝนเนาะ
ค่ะ
คันปลูกหลายมันก็บ่ทันราคา
ค่ะ ตีแปลง ค่ะ
ยกร่องตีแปลงเตรียม
ยกร่องหนึ่งนี่ห่างกันหลายปานใดคะพ่อ
ก็ บนผิวร่องมันก็สิอยู่ประมาณเมตรก็ห่างกันจัก60ถึง80เซนนั่นละ
ค่ะ
ต่อแปลง
ค่ะ
ถ้ามันปลูกหนาทึบแห้งมันบ่รับแสงแดดมันก็บ่ดีนะ
ค่ะ
บางทีเข้ามันก็ต้องการแสงแดดคือกัน
ระหว่างร่องเท่าใดนะคะเบิ่งหันพ่อว่า
ร่องมันก็
จ้ะ
นี่บนแปลงมันปลูกแปลงละ3 ต้น
บนแปลง บนแปลงใส่สามต้นเลย
ใส่ 3ต้น3แถว
อ๋อ
ระยะไปนี่
นี่จักเส้นนะคะ
ก็นี่ประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งจ้ะแล้วระหว่างแถว
ระหว่างแถวระยะห่างนี่ประมาณจัก70ถึง80เซนนั่นล่ะ
จ้ะ ค่ะโอ้ปลูกสามต้นพุ่นบ่พ่อ
3ต้นเด้
ป๊าด
ก็ถือว่าปลูกหนาอยู่
ค่ะ
เพราะว่าบักพริก ถ้ามันหนาแล้วการดูแลรักษาเขาก็ มันจะบ่ได้เต็มที่การพ่นยาฉีดยาให้ปุ๋ยหยังนะ
ค่ะ
บักพริกเขาที่แรกว่าสิบ่งาม
ค่ะ
ปลูกเล่นๆปลูกไปออกมามันก็
งามโพดค่ะนี่
มันงามโพดเด่น
<laughs> ดกแฮง
ดกโพดอีก
พ่อพันธุ์หยังพริกพันธุ์หยังเขาเอิ้นพริกหยังค่ะแบบนี้
เดี๋ยวนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บเดือนคือสปีดฮอต
สปีดฮอต
ครับ
ค่ะเฮามีหลายพันธุ์แม่นบ่คะพริกนี่
หลายพันหลายพันหลายพัน
แล้วพ่อปลูกพันธุ์นี้อย่างเดียวหรือว่าอย่างอื่นนำ
ก็พันเดียวนี่ล่ะ
ตอนนี้สปีดฮอตอย่างเดียว
แมน
เก็บดิบ
เก็บดิบ
หน่วยเขียว
เก็บเขียวเก็บแดง
โอ้ได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสองนี่คือผมเก็บแดงเก็บออกจากเพิ่นบ่เอาคือสร้างเพิ่นเก็บเขียวเพิ่นก็เขียวเด้เพิ่นก็บ่เลือนเด้เพิ่นก็เก็บเขียวอย่างเดียวแดงเพิ่นจงไว้ต้นค่าต้น
ค่ะ เอาก็ <laughs> ต้องเฮ็ดจังซั่นแม่นบ่เพราะว่าเฮาจ้างเพิ่นมาเก็บบักพริกเขียวมื้อนี้
แต่เฮ็ดจังซั่น บ่ได้จ้างเพิ่นเก็บแดง
อ๋อจ้ะๆๆจ้างจั่งใดนะคะพ่อเป็นกิโลกรัมแม่นบ่
กิโล
จ้ะ
จ้างเหมาไปเลย
จ้ะ
กิโลกรัมละ10 บาท
10 บาทถุงละ100
หากินเอง
ป๊าดพี่น้องคะ ถุงละ 100
หากินเองครับว่าหากินเองก็
หากินเอง
มีน้ำแข็งให้น้ำให้จังซั่นนะ
หากินเอง
หากินเองกันว่าเจ้าของสวนเลี้ยงว่าซั่น มันก็บ่ได้งาน
อืม
มากินข้าวเด้อพี่น้องก็หยุดปึ๊บโลดสวนน่ะ
จ้ะ
คันจ้างเหมาปึ๊บผู้อยากก็กินผู้บ่อยากเพิ่นก็เก็บไปเรื่อยอย่างบ่ทันหมู่
จ้ะจ้ะ เฮาดูแลแบบนั้นว่าซั่นตั่วเนาะ
ดูแลแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันกัน
อ๋อจ้ะ
บ้านพวกเก็บก็ดีดีเด้
จ้ะ
แปลงไผแปลงมัน
จ้ะ
บ่ได้แย่งของกันเด้
ค่ะ
เจ้าเขาแถวนี่ เจ้าบ่สุดเจ้าบ่อื่นเจ้าบ่เก็บไหม
อ๋อจ้ะรับผิดชอบแถวไผแถวมันเลยเลือกเอาแถวดกๆเด้อค่ะ
บ่แย่งของกัน เจ้า เลือกบ่ได้เด้ไปตามคิวห้ามข้าม
ดกสู่แถวดกสู่แถว
ห้ามข้ามบ่ได้
พริกบ่จ่อยลูก
ตามคิว
พริกบ่จ่อยดกสู่แถว จ้ะจ้ะเฮาเว้าบ่ทันเบิดพ่อเอาว่าตานี่หลังจากเฮาปลูก
ว่า
กล้ามาได้กล้ามาแล้วพ่อตีแปลงคือว่าเนาะระยะห่างได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาหยังลงแปลงนำแหน่พ่อ ฝุ่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอิหยังจั่งใดคะ
ก็ ปุ๋ย
จ้ะ
รองพื้นนิดหน่อย
จ้ะปุ๋ยหยังพ่อสูตรใด
ปุ๋ยเอิ้นปุ๋ยละงะปุ๋ยระเบิดดินน่ะ
ค่ะ
ปุ๋ยบ่มีสูตรดอกปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยระเบิดดินน่ะ
ปุ๋ยระเบิดดินจ้ะแล้วใส่หยังอีกจ้ะ
บ่ จักเพิ่นมาตั๋วขายให้หรือเพิ่นเว้าดีก็บ่จักเฮาก็หว่านไปก็เฮาก็ปั้นตีที่ดินนั่นนะ
ค่ะพ่อ จ้ะ ใส่หยังอีก
แต่
ขี้ไก่ใส่อยู่บ่
ขี้ไก่ก็เฮามาใส่ทีหลัง
อ๋อ
ช่วงฝนเล่นๆนั่นมันใส่ขี้ไก่บ่ได้
ต้องปลูกก่อน
ปลูกก่อนให้มันติดเดี๋ยวตัวมันแข็งแรงก่อนเราจะใส่ขี้ไก่
ค่ะ ใส่จั่งใดวิธีใส่กำใส่หว่านใส่ในแปลงโลดบ่คะ
ผมใส่
ค่ะ
ผมก็หว่านไปเลย
อ๋อ
หว่านไปในต้นมันแล้วก็
จ้ะ
รดน้ำ
ค่ะ
น้ำขี้ไก่มันก็ค่อยซึมลงมันก็ค่อยกินไปเรื่อยนะ
ค่ะ
กินดูดฝุ่นดูดอันเฮา
เฮาบ่ได้คลุมผ้ายางเนาะพ่อ
บ่
อ๋อปลูกแบบคือเบิดฝนแล้ว
เบิดฝนแล้วจึงปลูก
ค่ะพ่อปลูกตอนใดนะคะในแปลงนี้ เดือนใด
ก็ช่วงเดือน ตุลา
ตุลา
แม่น
จ้ะ เอาปลูกจักมื้อจั่งได้เก็บจั่งซี้ค่ะพ่อบัดนี้
3 เดือน 2 เดือนครึ่ง
3 เดือนรวมเพาะกล้าบ่คะ
รวมพอกานี่3 เดือน
3 เดือน
เพราะว่ากาเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ออกปลูก2 เดือนได้เก็บ
ค่ะได้เก็บ
หน่วยเก็บเขียวเลย
ค่ะ นี่เก็บจักรอบแล้วคะพ่อแปลงนี้
นี่รอบที่สอง
โอ้3 ไร่ติบ่คะ
ประมาณ3 ไร่ละสามเศษๆที่ดอก
ค่ะ รอบแรกออกไปหลายบ่คะพ่อ
รอบแรกออกไป คือต้นได้ต้นบ่ต้นเป็นหน่วยต้นบ่ทันมีหน่วยก็มีนะรอบแรก
ค่ะ จ้ะๆๆ
คือเฮาก็มีเพิ่นว่าเฮาปลูกลงไปเพิ่นว่าจะได้บ่ทุกต้น
ค่ะพ่อ
ต้นมันตายก็มี
จ้ะ
ต้นมันมีโรคมีหยังมันก็มีธรรมดานะ
จ้ะ จ้ะ ได้หลายอยู่บ่รอบแรก
เฮาก็สามไปนำ
รอบแรกได้จักตันพ่อ
ตัน 400เกือบ500 โลนี่ล่ะตันหาซะ
ตันครึ่งเนาะตันครึ่ง
ตันหาละหา
รอบนี้ดกกว่าเก่าแม่นบ่พ่อ
จักคนเก็บจักว่าดกว่าบ่ดกละเพิ่นก็เอาอยู่สิเบิดมื้อเท่าค่ำมื้อนี้
เต็มที่กว่าเก่า ได้บ่คือ3 ตันนี่คือพ่อน่าสิได้เนาะ
ได้ครึ่งหนึงน่ะ
ดกปานนี้เนาะ ได้3 ตันนี่
<laughs>
ผู้เก็บยืนยันพี่น้องรอบนี้ต้องบ่ต่ำ3 ตันแน่ๆว่าซั่น
เอาคนเก็บ
ป๊าดเนาะ
ปลาโลดบ่จัก
คักหลาย
ผมตื่นเช้ามาผมก็หดไปเรื่อย
จ้ะพ่อ ให้น้ำเขาแบบใดพ่อ
ก็หดทุกมื้อตอนเช้า
บ่ใช้ระบบ
ระบบสปริงเกอร์นำดึงสายนำ
สปริงเกอร์บ่คะ อ๋อสายยางนำ
นี่ช่วงนี้สายยาง
จ้ะ
ต้นนั้นสปริงเกอร์คือเฮาซอย
อ๋อจ้ะ
คนผู้เดียวเฮ็ดเนาะก็ต้องซอยคือหดครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สปริงเกอร์ซอยครึ่งหนึ่งจังซี่นะ
จ้ะจ้ะ
ให้เขามีเวลาว่างนำ
ค่ะ อ๋อต้องทุ่นแรงเนาะ
เครื่องเพื่อนทุนแรง
ทุ่นแรง รดน้ำซุมื้ออยู่บ่คะพ่อ
ก็ทุกมื้อแต่ก็เฮาบ่ได้หดเปียกดอกก็หดไปเรื่อยคือมัน
อ๋อ
เดี๋ยวคือยังมื้อแลงจังซี่
จ้ะ
พี่เข้ามันจะนอน บางคนก็ว่าพริกเหี่ยว
เอาพริกนอนว่าซั่น
นอนยามมื้อแลงเด้คือพริกเหี่ยวนี่
อ๋อค่ะๆ
ยามมื้อเช้ามาเบิ่งนี่มันดอกมันจะบานโอ้ยอ่อนซ้อนขาวดอกมัน
โอ้ยดกแรงพ่อดกหลายปลูก3ต้นพู้นเดะพี่น้องแปลงหนึ่งนี่ดกหลายปกติเห็นแต่เขาปลูกคู่2 ต้นเนาะ
ที่ ปีแล้วก็ปลูกคู
จ้ะพ่อ
นั่นผมว่ามัน ผลผลิตมันก็เปลืองเนื้อที่ไปนิดนึงเนาะ
จ้ะ
มันใส่ต้นทุนมันก็จะได้คือเฮ็ดระยะแปลงห่าง <coughs> ถ้าปลูกในต้น
ค่ะ
แต่มันก็ดีแต่ว่าการเพิ่นมาเก็บเขียวคือคนงานเพิ่นมาเก็บจังซี่
จ้ะ
มันก็มันแล้วไว
อืม
มันบ่ได้คุ้มบานผู้ลองปลูกหนาลองเบิ่งปลูกเพิ่มอีก
ก็ได้คือกัน
ก็ได้คือกัน
ยังได้ดกซ้ำเนาะ โอ้ จ้ะ เป็นจั่งใดคะผู้เก็บ เก็บม่วนบ่คะเก็บม่วนบ่แม่ จ้าเก็บม่วนคักเออจ้า
ใส่แล้วผู้งามมาเข้ากล่องนี่เปียง
เก็บม่วนค่ะคุณผู้นั้นผู้สวยๆแม่นน้องน่ะคือสิเป็นน้องอยู่จ้ะจ้าม่วนหลาย
ผู้ที่สวย เออน้องแดง
จ้าได้เข้าทุกคนได้เข้าทุกคนค่ะเก็บม่วนหลายว่าซั่นพี่น้องเพราะว่า
เข้าทุกคน
เขานำกันเบิดทุกคนอยู่ดอกนี้
เออ
ดกเนาะค่ะดกเนาะสวนพ่อจอยนี่ดกเนาะโอ้ยจ้าดกคัก
คือว่าสุดยอดของแถบนี้เลยค่ะของพ่อจอย
แม่นบ่คะสุดยอดมาพ้อคักมาพ้อหม่องคักเนาะ ถือกหม่องคักเลยพี่น้องค่ะพุ่นนะ
เพิ่นก็งามงามบ่มีหน่วยเปียกหน่วยแนงเลยจ้า
จ้าพ่อคะเฮาฉีดยาอีหยังเขาจังใดคะพ่อนี่
โอ้ยคันเห็นไปจังซี่พี่น้องเมื่อกี้พี่ว่ามีบงเด้อพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นว่าพ่อใหญ่จ้อยก็เอายามาฆ่าบง
ก็หายามา
เออพ่อใหญ่จ้อยมีเพียเด้อก็เอายามาฆ่าเพียจังซั่นนะ
ตามอาการไปเลย
เออพี่น้องเขามาเก็บเพิ่นก็บอกเด้เพิ่นส่งสัญญาณว่าพ่อใหญ่จ้อยมีบงเด้อสวนเจ้าว่าซั่น
จ้า
ก็ฉีดไปตามเพิ่นว่าแนวมันส่วนหลายมันก็ดูแลบ่ถึงอะนะ
ค่ะ
มันบ่ได้ส่องเบิ่งคือเพิ่นเก็บเด้เพิ่นนี่เพิ่นส่องบ่ทุกต้นเด้นี่
เพิ่นเห็นเบิดอรรถเนาะ
เห็นเบิด <laughs> บอกพ่อใหญ่จ้อย เออก็บอก
เฮาต้องไป
เออ
จ้ะ
มีบ่งลงเด้อพ่อใหญ่จ้อย
จ้ะ
แม่นดีหดแต่ปิงเกิดฮอดบ่ได้เห็นฮอดต้นบักพริกพุ่นเห็นแต่ว่าวอยู่ทางพุ่น
ค่ะพ่อ
เด้อค่ะอย่าทายตอนนางเด้อ
ดกดกหลายปลูกบักพริกมาจักปีล่ะคะพ่อ
โอ้หลายปีแล้วเด้
ค่ะ ประมาณ
แม่นสิได้บ่ 10 ปี
จ้ะ
ปรากฏว่า
จ้ะราคาปีนี้เป็นจังไดคะพ่อ
ปีนี้ดีอยู่
ค่ะ
ดีมา 2-3 ปีดีอยู่ดีไม่เรื่อยละ
หน่วยเขียวตอนนี้กิโลกรัมละเท่าใดพ่อ
กิโลกรัมละ30 กว่าบาทเศษ
ป๊าด
เออ
30 กว่าบาท
เออ
ถือว่าได้ราคาดีอยู่แม่นบ่คะ
แม่นดีกว่าดีอยู่ผมก็เอาคนเก็บก็ได้10 บาท
จ้า
บาทนี่ผมผู้หดน้ำผมก็ได้10 บาท
จ้า
ค่าปุ๋ยค่าเนี่ยก็10 บาทเอาผู้ละเครื่องผู้ละ10 บาทซะเนาะ
จ้างแบบใจสปอร์ตขนาด
ก็คือพี่น้องแต่ละคนนี่มานี่ค่าแรงขั้นต่ำมื้อนี่เอาก็ได้ผู้ละ500
ค่ะ
600แล้วผมก็คิดว่าผมก็ได้มื้อละ500 600คือกันเฮ็ดไปผู้มื้อ
ค่าแรงกันตามพี่น้อง
เออ
ทางอันม่วง30
แม่นยังอึดคนเก็บอยู่
500-600เด้อค่ะเด้อ
เออ <laughs> ที่แล้วคือจะแดงแล้วไกลเลยนี่
เป็นพันแล้วแม่นบ่เออแต่มันก็เป็นช่วงฤดูกาลเนาะมันบ่แม่นทุกมื้อเว้าจังซี่
โอ้หน่วยงามอยู่ แม่นฤดูกาล
มันเป็นฤดูกาลงามอีหลีแม่นบ่แม่
เออจะว่าพี่น้องเพิ่นก็ผูกขาดว่าสิเก็บซอยเพิ่นจ้อยจนลกต้นลกหากพุ่นละ
โอ้สุดยอดจ้ะ
บ้านเพิ่นจ้อยก็เลยมีกำลังใจเฮ็ดได้บ้าน
จ้า
เออจังซั่นนะ
จ้า
ไปมาเก็บไว้ได้กับมันก็ทิ้งไว้จ้อยพอจ้อยผู้เดียวมันเฮ็ดบ่ได้ดอก
จ้า
บักพริกมันแฮงน้อยหน่อยมันบ่คือบักอือเฮา
ค่ะถ้าหน่วยสุกราคาตอนนี้ราคาเท่าใดพอฮู้บ่
40 กว่าบาท
40 กว่าบาท
เออมันจะแพงกว่ากันอยู่
10 บาท
5 ถึง 10 บาทต่อโล
อ๋อ
เออ
จ้ะ30 กว่าบาทถือว่า
ครับ
ได้ราคาดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมดีอยู่ดีอยู่
ค่ะซ้ำนี้ไปเรื่อยๆก็คือจะดี
ดีอยู่
ค่ะ มีสูงกว่านี้บ่คะพ่อ
มีคือกัน
ประมาณ
พริกเขียวก็อยู่40 บาทคันสู
โอ้
ต้นปีเพราะว่าช่วงนี้มัน
จ้ะ
บ่มีที่สวนผมบอกเนาะ
ค่ะ
พี่น้องก็ปลูกหลายกัน
ค่ะ
มันก็ออกบานเนี่ยคันของหลายมันกินบ่ทันเนาะของกินเฮามันก็ลงตาม
จ้ะ จ้ะ
สภาพของมันนั่นล่ะ
ยามตกต่ำสุดๆเขาจะราคาประมาณส่ำใดคะพริกเขียวค่ะ
พริกเขียวนี่ก็
ค่ะ
25 บาท
โอ้ก็ยังดีอยู่นี่พ่อแม่นบ่
ก็ดีอยู่ก็คือเฮาได้ต้นทุนแล้ว
จ้ะ
เฮาก็ผ่านแล้วนะ
25 บาทนี่คือถ้าลงสุดๆแล้วเนาะที่เห็นมา
ก็คือดีล็อตที่2เฮาเก็บแม่นบ่
ค่ะ จ้ะ
ต้นทุนที่ผมลงไปนี่
จ้ะ
ก็เห็นขึ้นแล้วเบิดแล้วล่ะ
อืมจ้ะ
ก็ได้ขึ้นแล้วล่ะ
เด้อ
พอขี้ไก่รถ10 ล้อนึงก็20,000 กว่าบาทยาฉีดยาหยังก็รถน้ำแม่ก็
ค่ะพ่อ
เมื่อนี้ก็ได้3 ตันคือพี่น้องว่า ก็คิดว่าสิผ่านอยู่
เออ <laughs> จ้ะ
สิเหลือตัว50,000เนาะ
เนาะค่ะพ่อ
บานงวดหนาวก็เอาอีกได้บาน
จ้ะ
เก็บไปเรื่อย
เอา ค่ะ
15 ถึง 20 มื้อเฮาเก็บเทื่อนึงพริกสดพริกเขียวนี่
ค่ะพ่อ ค่ะ
กันพริกแดงนี่ ก็6 มื้อถึงอาทิตย์
อืมค่ะ
เก็บทุก6 วัน
จ้ะ
ทุก7 วัน
ค่ะ
พริกเขียวพริกแดงนี่
แล้วถ้าเราดูแลเขาไปเรื่อยๆแบบนี้เขาก็เก็บได้ดนปานใดพ่อระยะเวลา
ระยะเวลานี่
ค่ะ
พุ่นแล้วจนฮอดขวบพอปลูกพุ่น
โอ้
มันบ่ตายง่ายเด้ถ้าบ่พริกเฮาบ่เป็นโรคนะมันจะยืนได้โดนแห้ง
เหรอแม่นบ่พ่อ แม่นบ่ โอ้ค่ะ
แต่ว่าการดูแลเฮาก็เบิ่งเรื่อยๆแต่ว่ายะ เฮาก็ดูแลคือเอาวัชพืชให้มันคือหญ้าคือหยังอะนะ
ค่ะ
เฮาเห็นเฮาก็ดึงออกเฮาหดน้ำไป
จ้ะ โอ้เนาะสุดยอดสุดยอดพี่น้องคะ
ก็ หดน้ำไปนำบางทีจะเอาไปก็จ้างคนมาโศกหญ้าซอยไปซั่นละ
จ้ะกับพี่น้องเฮาคือเก่านี่แหละเนาะ <laughs> ได้ทำงานแต่ละพี่น้องก็ได้เนาะจ้ะ
<laughs> กับพี่น้องเฮาได้ทำงาน
ผู้นำทีมงาน <laughs> คุณยายผู้นำทีมงานเด้นี่ว่าซั่นโอ้ย80 ปีแข็งแรงคักเนาะยาย นี่เดี๋ยวนะมาเบิ่งคุณยายเก็บหมักพริกพี่น้องคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
สวัสดีจ้าคุณยายหยังนอจ้ะ ชื่อแม่ยายหยังนอ
แม่ยาย
แม่ยายฤทธิ์
อืม
อ๋อจ้ะจ้ะอันแม่ยายจักปีล่ะคะ
80จ้า
80พอดีบ่คะ
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องอายุ80 ปี มาเก็บบักพริกนำลูกนำหลาน เป็นจั่งใดก็คะมาเก็บม่วนจั่งใดก็อันแม่ยายนี่
มาห้างเจียมันก็กินข้าวแซ่บ
โอ้มีหมู่กิน กินข้าวแซ่บ
จ้า
ก็เลยม่วนนำลูกนำหลานไปนำ
ก็เลยมา
อ๋อจ้ะจ้ะ แล้วจริงๆแต่กี้ก็เคยไปเก็บบักพริก
ก็เคยไปอยู
จ้างเพิ่นจั่งซี้บ่คะ
่
ค่ะ ปัตตานีมีผู้ใดมาคะมื้อนี้มากับผู้ใด
มากับหลานจ้า
มากับหลานจ้ะอันเก็บเบิดมื้อนี้ได้ประมาณจักถุงค่ะ
มื้อนี้ได้สองสามถุงอยู่มื้อนี้
มื้อ3ถุงนี่ได้เนาะค่ะแม่ใหญ่เนาะ
จ้า
โอ้แม่ใหญ่ว่าเก็บ
ลางมื้อก็ได้ถุงหนึ่ง
จ้ะ ก็แล้วแต่เมื่อยเฮาก็พักบ่คะ
เมื่อยก็เซา
เมื่อยก็เซา
เข้าฮ่ม
เข้าห่มแดดบ่มาเก็บ
บ่
แดดก็เข้าห่ม <laughs> แลงๆแบบนี้ก็มาเก็บ
จ้า
ยายอยู่บ้านใดก่อคะ
บ้านตำแยอำเภอม่วง
บ้านตำแยอำเภอม่วง จ้ะ มาเล่นนำหลานเบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะก็ได้ ค่าหมากค่าพลูอยู่เนาะค่ะแม่ใหญ่เนาะ
ได้อยู่จ้า
จ้ะค่าขนมหลาน
ค่าขนมหลาน
<laughs> โอ้ยแข็งแรงคักเนาะจ้ะแข็งแรงบ่เมื่อยบ่เจ็บแอวตัวล่ะค่ะแม่ใหญ่
เจ็บแอวนั่น
เจ็บแอว
มันปวดแอว
ค่ะ แต่ก็อยากเฮ็ดอยู่
จ้า
ออกกำลังกายเนาะจ้ะไคอยู่ดอกมันต้นบ่สูง นั่งเอาเลยดกนำเนาะแม่ใหญ่บักพริกเพิ่นดกคัก ค่ะ อัน มาจักมื้อล่ะคะสวนนี่
หาก็มามื้อนี้
ยาย อ๋อ มันก็มามื้อนี้ จ้ะ มื้ออื่นมาอีกบ่คะนี่แม่ใหญ่
จักเจ้าของเพิ่นสิให้มาหรือบ่
เป็นหยัง
ลางเที่ยเพิ่นก็บ่เก็บก็เป็น
ค่ะยังอีกหลายอยู่เด้ค่ะแม่ใหญ่ อีก2ไร่พุ่นมั้งไร่ครึ่งหรือ2ไร่พุ่นแม่นบ่ เพิ่นปลูก3ไร่พุ่นเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้3บ่คะ
ได้อยู่จ้ะ
ได้เนาะถุงละ100พี่น้องแม่ใหญ่เฮามื้อนี้เก่งหลายเก็บได้3ถุงว่าซั่น โอ้พี่น้องค่ะ มาตั้งแต่จักโมงก่อคะแม่ใหญ่
โมงครึ่งออกจากบ้านเที่ยสิมาฮอดพี้มันก็2 โมง
ค่ะ มา2 โมง ค่ะฮ้อนก็พัก
ฮ้อนก็เซาเข้าฮ่ม
เข้าห่ม กินข้าวอยู่กับนี่
เออข้าวก็กินอยู่กับนี่
จ้า โอ้แข็งแรงได้พี่น้องติละนี่จ้ะ มาเก็บบักพริกกับหลาน มาม่วนมาเอาหมู่มากินข้าวแซ่บ <laughs> มาม่วนมาเอาหมู่ว่าซั่นมากินข้าวแซ่บเนาะ จ้ะ อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่คะแม่ใหญ่
บ่
มาเอาหมู่มากินข้าวแซ่บดีกว่าเนาะ จ้ะ ค่ะ ตายังเห็น หุ่งดีเนาะ ตาแนมเห็น หูบ่มีปัญหา โอ้แข็งแรงแข็งแรงพี่น้องค่ะ เก็บบักพริกเซ้ย80 ปีแล้ว จ้ะ บ่แม่นเขาห้ามบ่ให้มาอยู่บ่ล่ะคะแม่ใหญ่
เขาก็ห้ามอยู่แต่ว่าแม่หั้งมา
<laughs> บ่ยอมว่าซั่นเถาะ
เขาก็ว่าบ่ให้มาแต่ว่าแม่หั้นอยากมา
จ้าให้ไปนำแหน่โลดบ่ จ้า ลูกหลานห้ามก็บ่ฟังคือว่าพี่น้องเอ้ยนี่ ขยัน นอกจากขยันแล้วก็ยังม่วนนำลูกนำหลาน จ้า เต็มถังแล้วค่ะนี่ จ้ะ เพิ่นเอาไปเท หลานมายกเอาไปให้บ่หรือยกไปเอง
บางเที่ยก็ยกไปเอง
ค่ะค่ะ โอ้ดีหลายพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ เก็บเก่งหลาย3ถุงว่าซั่น
เท่าแล้ว
พอแล้วบ่คะ
พอแล้วจ้า
<laughs> พอแล้วมื้อนี้ได้3ถุงแล้วพอแล้วจ้ะ อ่ะขอบคุณหลายๆค่ะยาย
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแฮงค่ะจ้ะ เพิ่นเอิ้นพริกเขียว30กว่าบาท พริกเขียวพริกเขียว
มันถึง3บ่วะ นี่มึงวะ มันถึง3บ่วะ
ถุงละ10กิโลได้เนาะแม่นบ่คะ ถุงละ10กิโลได้เนาะ อ๋อสั่งถุงละ10กิโล ถุงละ10กิโล
ที่ถุง เป็นตัวถุงสองเชิง 22เชิง แม่ตุ้ยลองไปอีก ต้องสองถุงเกินกิโล
โอ้เกินกิโลหนึ่ง
พริกหนักอยู่เลย
ค่ะ น้ำหนักดีเนาะ โอ้
ดี
พริกหน่วยบักงามนึงคือว่า ถุงละ10กิโล10กิโลกรัม จ้างเก็บถุงละ100พี่น้องค่ะเบิ่งแน่ล่ะป๊าด
เพิ่นเอาไปเวลาอยู่พูน
จ้างเก็บถุงละ100นาน11อีกแล้ว คุณนี่มือหนักเนาะ <laughs> ถุงละ11กิโลเลย เออ จ้าพอดีพอดี เกินไปนิดนึงซ้ำเอาออกอีกก็ได้ แข็งไปอยู่ค่ะ จ้ะเมื่อแล้วเนาะ
บวกคนเก็บก็สิเมื่อล่ะ
จ้ะ
กำลังสั่งบ่แล้วดอกมื้ออื่นมาใหม่
มาอีกเนาะพ่อยังบ่ทันแล้วเนาะ
บ่ห้อง
3ไร่นี่ก็
เออ
โอ้ใส่เวลารอบนึงนี่จักมื้อพ่อเก็บ จักมื้อสอง
สองมื้อ
สองมื้อ
เขาก็เก่งอยู่ ได้ผู้ละ
20คน
20คนก็
ค่ะ
เอาหก
หก
เอาหกเอาเจ็ดผู้เจ็ดผู้เฉลี่ยผู้ละหก
เฉลี่ย หกถุงเจ็ดถุง
ประมาณตันสองตันสามมื้อนี่
โอ้ค่ะค่ะ
เออ ว่าเฉลี่ยห้องก็เครื่อง
เฮาก็เครื่องเนาะมื้ออื่น
เออ คือดีเบิดมือเท่าคำคือกัน
เจ้าอีกจ้ะ อ้าวมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่พามาชมแบ่งปันประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาเนาะ จ้ะ
อืม
ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ